สเกนจีนะซอไอ้ตาย ตายแล้วทำไงอะสุดท้ายเราต้องหาห้องให้เจอ เอ้า อะไรอะ โอ๊ยเดินเหยียบสีส้มชีวิตมันไม่มีอะไรง่ายจริงๆเลย โชกุนไม่ต้อง เอ้าโชกุนผลักพี่ลิต้าอีกแล้ว
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทชอบกินไก่บู และนี้นะคะเรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Mingle Tower นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะขึ้นหอคอย Mingle สุดหัวร้อนยากลำบากอย่างกับ Tower of Hell นั่นนะคะ ชื่อหอคอยโคตรยาวเลยค่ะพี่ริต้าจริงๆแล้วชื่อหอคอยมันสั้นแต่ว่าคือเกมมันกิมมิกมันเยอะไงมันก็เลยยาวหน่อยนะคะ คือพี่ริต้าเนี่ยเคยลองมาเล่นหอคอยเนี้ยในไลฟ์แล้ว ปรากฏว่าใช้เวลาประมาณ 800 ล้านปีในการผ่านได้ ทุกคนก็อาจจะคิดว่ามันก็แค่หอคอยปกติ มัน จะเป็นอะไรอ่ะมันจะยากตรงไหนมันก็แค่ขึ้นกระโดดหอคอยไงพี่ริต้าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ มันเป็นเหมือน Tower of Hell ที่มันจะจับเวลา แล้วเราจะต้องรีบเข้าห้องนะคะ เพราะมันคือ Mingle Tower บอกเลยว่าคนคิดแบบนี้สุดยอดเลยนะคะ ไม่รู้คิดได้ไง สามารถทำหอคอยให้มันเป็น Mingle ในตัวได้ด้วย ถือว่าฉลาดมากๆ แล้วที่น้องๆเห็นอยู่นะคะ พี่ริต้าผมดำเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ จริงๆแล้วมันคือผมม่วง ถึงแม้ว่าน้องๆเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นผมดำแต่จริงๆแล้วมันเป็นผมม่วง พี่ริต้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดำได้ยังไง แต่จริงๆแล้วมันเป็นผมม่วงนะคะทุกคนงงมาก แล้วก็วันนี้น้องๆ FC นะคะ ที่เข้ามาร่วมเล่นกับพี่ริต้าเนี่ยก็คือมีเยอะมาก เดี๋ยวกล้องแพนไปเลยดีกว่า เพราะถ้าเกิดพี่ริต้าเรียกชื่อทุกคนนะคะ คงไม่ต้องเล่นแล้วคลิปนี้ก็คือปิดคลิปได้เลยนะคะ เวลาเกินแน่นอน ก็ใครที่อยากเข้ามาร่วมอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ IG พี่ริต้านาริต้า_คิทแคทตรงโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ทั้ง 11 สีด้วยนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงทั้งขาวดำนะคะ มีของแถมสุดน่ารักให้ และจะได้สิทธิ์ดูรับ add ใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยใครที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ @ritakitcatshop หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ ไปสั่งเสื้อได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะฝากเพลงมีไว้ให้รักซิงเกิลแรกของพี่ริต้าด้วยนะคะ ฟังได้ที่หน้าช่องพี่ริต้าเลยนะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะโชวาฮาหนือและดอมเกมและดอมเกมเกมซอยเราจะมารีวิว map กันนิดนึงนี่นะคะ ขออนุญาตรีวิว map นิดนึงคือมันสามารถเต้นได้นะคะ เนี่ยเต้นแบบนี้ได้นะคะ หรือว่าจะผลักคนอื่นก็ย่อมได้นะคะ แต่อันนี้ผลักไม่ได้แล้วก็เต้นนะคะ duo dance ก็คือเราต้องเต้นกับคนอื่น เต้นยังไงอะ นี่นะคะนี่เต้นกับคนอื่นอย่างนี้นั่นเองนะคะนี่แบบนี้นั่นเองนะคะกับน้องตีชาคิทแคทนั่นเองนะคะโอเคงั้นเราเข้าไปเลยไหมน้องๆอาจจะยังไม่รู้ว่าเล่นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนี่ Welcome to Mingle Tower to start go to start here how to play คือเพลงเนี่ยมันจะเล่นประมาณ20วินะคะก่อน12วิโอเคคือเขาจะให้เวลาเราในการหาห้อง12วินะคะแล้วก็เราก็ต้องหาห้องให้ได้นะคะห้องเนี่ยไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วรอดด้วยนะมันจะมีห้องที่ถูกกับห้องที่ผิดนะคะสมมติถ้าเราเลือกห้องที่ผิดอ่ะเราก็ต้องเข้าห้องที่ถูกให้ได้นะคะไม่จำกัดคนว่าห้องนั้นเข้าได้กี่คนนะคะแล้วถ้าเกิดเราผ่านไปไม่ได้เราก็จะตุยแล้วก็มาตรงนี้เหมือนเดิมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น เราเข้าไปกันเลยไหมเดี๋ยวรอเพลงนี้จบก่อนนะคะรอบต่อไปแล้วเราค่อยเข้าดีกว่าเข้าไปตอนนี้ยังไงเราก็ตุยนะคะพี่ริต้าว่าหรือว่าเราเข้าไปเลยไหม เอ๊ะ เฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราเตรียมหาห้องเข้าในนี้ไปเลยดีกว่าไม่ได้นะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะไม่ได้อีกแล้วนะคะมันมีห้องไหนได้บ้างนี่ห้องนี้ได้นะคะเข้ามาอย่างนี้นะคะโอเคมาลุ้นกันว่าวันนี้พี่ริต้าต้องเล่นกี่รอบโอเคนี่ขึ้นไปได้เลยขึ้นไปได้เลยแบบนี้นะคะขึ้นไปได้เลย ไอ้ล่วงเสียเวลาเลยตายแล้วพี่ริต้าจะไปทันไหมหนอ ล่วงนะคะเมื่อกี้ล่วงอาจจะไม่ทันเอาจริงพี่ริต้าว่าข้างล่างเนี่ยยากสุดแหละ เนี่ยด่านตรงข้างล่างตรงเนี้ยยากสุดแหละยิ่งขึ้นไปยิ่งง่ายนะคะตรงเนี้ยยากท้าทายนะคะการที่เราจะให้ขึ้นไปให้ทันเวลาแล้วก็ต้องเลือกห้องที่ถูกด้วยมันต้องใช้ดวงเยอะมากทุกคนซึ่งมันตอนไลฟ์พี่ริต้าดวงดีนะคะบอกก่อนว่าถึงจะดูดวงไม่ดีแต่จริงๆแล้วดวงดีนะคะแต่วันนี้พี่ริต้าไม่มั่นใจเลยว่าตัวเองจะดวงดีนะห้องไหนห้องไหนดีโอ้ my god ห้องไหนเนี่ยห้องไหนดีโทมัสทำไงดีห้องไหนดีโทมัส ห้องนี้โอเค อุ้ยทันนะคะทันถือว่าทันเรารีบไปกันต่อนะคะเพื่อกันไม่เสียเวลาไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้ไปไม่ทันนะคะเรารีบขึ้นไปตรงนั้นกันกุงกูเก ดูเกดุงกูเกมันก็จะมีเสียงเพลงนะคะ ชูชุบชีรานี่เราก็ต้อง เมื่อกี้น้องๆจะเห็นนะคะมันจะมีพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวอักษรสีแดงก็คือห้องนั้นเข้าไม่ได้นะคะเราต้องหาห้องใหม่ แล้วก็ถ้าเกิดห้องนั้นมันไม่มีตัวอักษรสีแดงอะไรแปลว่าห้องนั้นเข้าได้นะคะ วู้ นี่แล้วมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะเราก็จะต้องรีบขึ้นแล้วค่ะทุกคนไม่มีเวลาแล้ว อ้าวห้องไหนดี เฮ้ยห้องนี้ได้เลยโอ้โหดวงดีนะคะมากับดวงจริงวันนี้เฮ้ยหรือว่าเกมนี้จะจบเร็วจริงๆแล้วพี่ลิต้าไม่ดวงดีขนาดนี้แต่ทำไมวันนี้ดวงดีจังพี่ลิต้าก็งงตัวเองเหมือนกันไปกันต่อนี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ดึมดึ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 งตุเกตุงกูเกอ้าวตุเกตุงกูเก 빙글빙글 어르다르 줄을 쉽시라 섞여지나서 불을 누우면 라라라라 즐거르드 줍슈라 링가링 นี่พี่ริต้าคิดว่าวันนี้พี่ริต้าจะได้มาถ่ายตัวเองหัวร้อนแต่ว่าไม่เลยนะคะ คือเราไปทันตลอดเลยโอ้ยมันจะไม่ทันก็ตอนนี้แหละ เฮ้ยตรงนี้ยากตรงนี้ยากมาก โอ้ my god โอ้ my god จะทันไหมเนี่ย อึ๊บโอเคพอดีห้องนี้ได้ไหมโอ้ยเขาบอกห้องนี้เราได้พอดีมากับดวงจริงๆนะคะวันนี้เราดวงดีจริงๆต้องยอมรับแป๊บเดียวแป๊บเดียวจะถึงข้างบนแล้วโอ๊ยแป๊บเดียวจะถึงข้างบนแล้วทุกคนไปไหนโอ้โหไปตรงนู้นเลยไกลนะเนี่ยเราจะทันไหมเนี่ยตุเอตุงกูเกแค่เดินไปนี่ก็หมดเวลาแล้ว บิงเกบิงเกรอนะดานะชูชิบชิราสเกเนจีนะซอไอ้ตาย ตายแล้วทำไงอะโอ้โห reset ไม่น่ารีบเลยโอ้ไม่ทุกคนรู้ป่ะเมื่อกี้แทบจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะพี่ริต้าตุยจบทุกคนมาตุยด้วยกันเถอะเราจะได้เริ่มใหม่ไปพร้อมๆกันทุกคนตุยแล้วมาจุดเกิดไปพร้อมๆกันเถอะพี่ริต้าอยู่จุดเกิด มาเริ่มใหม่ไปพร้อมๆกันเถอะไม่น่าเลยอ่ะมันเป็นการตุยที่มันไม่สมเหตุสมผลที่สุดในโลกแล้วนะคะจริงๆทุกคนมาตุยด้วยกันเถอะแล้วไปใหม่พร้อมๆกันมาเร็วมาค่ะนี่พี่ริต้าเรียกร้องนะคะให้มาตุยด้วยกันเราจะร่วมสมรภูมิรบนี้ไปด้วยกัน ทุกคนไม่ต้องกลัว วันนี้เราจะผ่านไหมเนี่ย <laughs> จะผ่านไหมเนี่ยทุกคน บิงกะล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 ิงอ้าวกัปตันตุยซะแหละกะลิงกะลิงกะลิงตุยจุอ้าวใครอะใครอะน้องตีชานะคะจริงๆตีชาเนี่ยเหมือนจะขึ้นไปผ่านแล้วนะแต่ว่า ลงมาอยู่เป็นเพื่อนพี่ริต้านะคะห้องไหนอะห้องไหนอะเนี่ยเราจะเจอห้องไหนนี่ห้องนี้ห้องนี้เต็งเบฟเข้ามาเลยครับเต็งเบฟอันนี้คืออะไรปุ่มปิดเหรออ๋อเป็นปุ่มสมมุตินะคะปุ่มสมมุติไปได้เวลาไปแล้วค่ะทุกคน ถ้าไม่ไปตอนนี้ไม่ทันแน่ๆไม่ทันแน่ๆดูเอเอ้า บางทีชิปล็อกนี่มันก็ทำโทษเหมือนกันนะคะเนี่ย จูดิชิบชีดาสเกเดจีนะซอ ปุรุรูบุมยอน ลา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 จูเดดบจูบชูดา อันนี้คือไม่รับประกันเลยว่าตอนนี้เราจะดวงดีอีกนะคะจริงๆแล้ว อย่าตุยนะโอ้โหเกือบเลือดเลือดเลือดเกือบเกือบเกือบ โอเคมาทันนะฮะยังเข้าไม่ได้รอก่อน มันต้องมีสักห้องอะเข้าไปไม่ได้ ฟึบเข้าไปไม่ได้ตายแล้วตายแล้วฟึบเข้าไปได้โอ้มานี่ห้องนี้มาห้องนี้เลยน้องๆมาเลยมาเลยโอเคไปกันต่อค่ะเดินไกลไหมเนี่ยเดินไกลอยู่นะคะตุเกดุงกุเก ตุเกดุงกุเก บิงกะบิงกะดอดดาดชูดชิบชิดา เอ้าปรึดูบุมยอน ลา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 จูดดดดดชูดาเอ้าลิงกะลิงโอ้โหต้องรออีกกะลิงกะลิงเร็วๆเลยพี่เร็วๆเลย ไม่มีเวลาแล้ว อ้าวไอ้หูยมีน้องตกจริงๆพี่ริต้าก็เกือบตกแล้วแหละ โอ๊ยขึ้นไม่ได้อ้าวต้องอาศัยดวงแล้วอุ๊ยเข้ามาดวงดีเฟอร์โอ้ my god บางทีคือน้องเล่นไม่เป็นนะคะพอน้องเล่นไม่เป็นเนี่ยน้องก็ไม่รู้ว่าห้องไหนที่มันเข้าได้ห้องไหนเข้าไม่ได้นะคะไปกันต่อโหจริงๆพี่ริต้าเกือบขึ้นไปถึงเส้นชัยแล้วนะคะแต่ด้วยความรีบร้อนทำให้เราตุยพอเลือดหมดนะคะมันเป็นการตุยที่น่าอนาจใจที่สุดแล้ว เป็นการตุยที่ไม่เสียศักดิ์ศรีเลยนะคะรู้สึกขายหน้ามาก ตุยเพราะว่าเลือดหมดเนี่ยนะ ขอร้องเลยนะคะ กาลิงกาลิงพี่ริต้ารู้สึกว่าเดี๋ยวเราต้องตุยเพราะตกแน่ๆเลยอะ นี่เราต้องไม่ลนนะคะไม่ต้องลนต้องใจเย็นๆนะคะอย่าลนนะคะอย่าลน อย่าลนนะคะทุกคนอย่าลน โอเครอนะคะ เข้าโอ้ยเข้าได้เลยนะคะมากับดวงจริงๆปกติเนี่ยพี่ริต้าเข้ามาห้องแรกเนี่ยมันต้องไม่ได้นะแต่วันนี้ได้เลยเอ้าไอรินยังมีชีวิตรอดอยู่เหรอคะพี่ริต้าก็อย่าแช่งหนูนะคะต่อไปรู้สึกเป็นด่านที่เราตายปะเดี๋ยวต้องไปดูสิเดดุงกุเก ตุเกดุงกุเก เอ้ยเนี่ยเราตายตรงเนี้ยเรารีบร้อนนะคะรีบร้อน เลือดก็น้อยแล้วยังจะรีบร้อนอีก เอ้า ตายแล้ว ต้องขึ้นใหม่ขึ้นใหม่โอ้ยต้องมาขึ้นฝั่งนี้นะคะพี่ริต้าโดนกับดัก โอ้ยจะทันไหมเนี่ย โอ้ยจะทันไหมพี่ริต้าใจเย็นมากเลยวันนี้ เลือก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  ห้องนี้ไม่ได้ห้องนี้ไม่ได้ โอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น โอ้ยห้องนี้ได้พอดีเลยนะคะจริงๆพี่ริต้ามองไม่ค่อยเห็นแล้วไอรีนอะ ไอรีน แล้วเราต้องไปไหนต่อไปฝั่งนั้นเหรอ เฮ้ยอ๋อนี่ Final Stage อยู่ตรงนี้ไอรีนมาแล้ว Final Stage ง่ายสุดไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนี่จริงๆถ้าเมื่อกี้ไม่ตายนะเราก็คงจบเกมไปแล้วนะคะทุกคน เฮ้ยถือว่าพี่ริต้าทำเวลาได้ดีและเกมนี้มันง่ายสำหรับพี่ริต้าเกินไป ว้าชีวิตนี้มันไม่มีความท้าทายกันซะเลยนี่โอ้โหไม่น่าเชื่ออุ้ยไอรีนกับโชกุนนะคะเราได้เข้ามาอยู่ด้วยกันสุดท้ายเราต้องหาห้องให้เจอเอ้า อะไรอะ โอ้ยโดนเหยียบสีส้มพี่ลิต้าตุยเหยียบสีส้มตอนจบชีวิตมันไม่มีอะไรง่ายจริงๆเลยโชกุนผลักพี่ลิต้าอ๋อจริงๆพี่ลิต้าไม่ได้เหยียบสีส้มโชกุนผลักพี่ลิต้าผลักพี่ลิต้า ลงไปสีส้มนั่นเป็นไงได้คอนเทนต์เลยดิโชกุนวันหลังนะเอาอีโชกุนโชกุนเป็นเพื่อนพี่ลิต้าพี่ลิต้าจะลบเพชรไม่ใช่ลบเพชรลบ friend โอ้ โหดูคือโชกุนผลักพี่ลิต้าทุกคนพี่ลิต้าก็ว่าพี่ลิต้าอยู่ของพี่ลิต้าดีๆนะแล้วดูน้องอีโอ้โหบอกไม่ถูกเลยขึ้นไปถึงอยู่แล้วถ้าอย่างเงี้ยเราไว้ใจใครไม่ได้เลยทุกคนเพราะว่าเรามีสิทธิ์ผลักกันตลอดเวลานะคะมีสิทธิ์ที่จะตุยตลอดเวลา เฮ้ย ห้องไหนแล้วเนี่ยห้องนี้นะคะ โอ้ยจะบ้าตายรายวันโดนน้องผลักอีกโอ้ยชีวิตพี่ลิต้าที่มันไม่มีอะไรง่ายจริงๆเลยนะคะทุกคนขึ้นมารอบ3แล้ว เพราะว่ามีเด็กผลักแต่พี่ลิต้าจะไม่ไว้ใจใครแล้วแล้วจะออกห่างจากทุกคนจะผลักน้องด้วยซ้ำถ้าขึ้นอีกเดี๋ยวผลักเลยโชกุนรู้เรื่องเลยโชกุน อะไรเราก็อุตส่าห์หวังใจดีใจนะที่แบบว่ามี FC มาขึ้นไปพร้อมๆกันกับเราเราไม่เหงาแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ดูน้องทำกับพี่ลิต้าสิ โอ้โหน้องทำอย่างนี้ได้ยังไงไม่ต้องไปยุ่งกับพี่ลิต้าเลย ไม่ต้องไปเล่นบาร์บี้บ้านหนูหาห้องอีกโอ้ย แล้วห้องนี้มันก็หายากเหลือเกินนี่ห้องนี้พี่ลิต้าเริ่มจำได้ว่าห้องไหนโชกุนไม่ต้องเอ้าโชกุนผลักพี่ลิต้าอีกแล้ว คือผลักพี่ลิต้าทำไมอ่ะเลือดเย็นมากๆน้องเลือดเย็นสุดๆงอนอ่ะดูน้องผลักพี่ลิต้าดิ คือน้องทำได้ไงอ่ะผลักพี่ลิต้าได้ไงอ่ะ หูทำอย่างนี้พี่ลิต้าแบบหมดศรัทธาในตัว FC เลย แทนที่จะช่วยให้แบบเราไปได้ไปด้วยกันอ่ะ แต่น้องมาผลักพี่ลิต้าเนี่ยนะ หมดศรัทธาจริงๆแล้วนี่จะขึ้นไปทันไหมเนี่ยมัวแต่เมาส์อยู่พี่ลิต้าว่าห้องสีม่วงเอ้าตกเองอันนี้ไม่โทษใครเอ้า ตุยเลยโชกุนบอกผลักกี่โมงอ่ะเอ้าก็เมื่อกี้พี่ลิต้าโดนผลักจริงๆอ่ะไม่รู้ใครผลักน้องว่าดูเทปไหมล่ะ ดูเทปพี่ลิต้าคะโบราณมากเลยค่ะดูเทป นั่นแหละดูคลิปอ่ะ ก็คลิปดูเลยใครผลักพี่ลิต้า จับมือใครดมไม่ได้ค่ะทุกคน เนี่ยพอ FC เล่นเป็นแล้วก็จะเริ่มป่วนนะคะพอน้องเล่นเป็นแหละ วันนี้พี่ลิต้าจะขึ้นไปถึงไหมพี่ลิต้าอยากไปถึงเส้นชัยให้คนดูเขาเห็นนะคะว่าเส้นชัยมันหน้าตาเป็นยังไงอะ แล้วแต่เลยทุกคนดูสิ่งที่พี่ลิต้าเจอสิ นี่พี่ลิต้าว่าห้องนี้เอาไม่ได้ไม่ใช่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  ใช่ใช่ใช่แม้มองไม่ค่อยเห็นด้วยตาถั่ว อุ้ย ฝั่งไหนไปเร็วกว่าเนี่ย หวังว่าคนที่มากับพี่ลิต้าจะไม่ผลักพี่ลิต้าแล้วนะคะ ใคร น้องตาตุงตวง ตามพี่ลิต้ามาเลยลูกเราจะเข้าเส้นชัยไปพร้อมกันเราจะไม่ทำร้ายกันเพราะพี่ลิต้าลงมาประมาณ800รอบแล้วน้องเพลงกับน้องกวางตุ้งนะฮะ หวังว่าเราจะไม่ทำร้ายกันนะลูกๆเกือบหล่นอ้าวมีน้องหล่นด้วย ห้องไหนแล้วเนี่ยอุ้ยขึ้นมาปุ๊บได้เลยมันคือห้องแรกอะค่ะทุกคนเข้ามาห้องนี้ห้องนี้อ้าวแล้วน้องอยู่ห้องไหนอีกคนนึงอยู่ห้องไหนไม่รู้มองไม่เห็นน้องอะ ไอ้ตก เบิดคำสิวาวไม่น่าทันนะถ้าตกอย่างเงี้ย ไม่น่าทันหรือทันไม่ทันหรอกเดี๋ยวรอตรงนี้ดีกว่าเราจะไม่เสี่ยงขึ้นไปต่อ พี่ริต้าตก เฮ้ยเราไปเข้าห้องใกล้ๆตรงนี้ดีกว่าจะได้มาได้เร็วๆ <laughs> อย่า panic นะทุกคนใจเย็นๆอย่า panic เข้าไป นั่นไม่ได้ห้องนี้ไม่ได้ เข้าไปห้องนี้ก็ไม่ได้เฮ้ยห้องนี้ก็ไม่ได้เฮ้ย อุ้ยห้องนี้ได้พอดีโชคดีมากไปอยู่ว่าจะหาไม่ทันจะละไปนี่มาได้เร็วเลยเฮ้ยมีน้องกิม เฮ้ยน้องกิมหรือน้องซัมติงซัมเอยซัมใจน้องอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่อยากเจอใครเลยบอกเลยตอนนี้ไม่ไว้ใจ FC เลยค่ะ ความไว้ใจพี่ริต้าคือติดลบมากๆไม่ต้องมายุ่งกับพี่ริต้าเลยน้องๆ พี่ริต้าจะขึ้นไปให้ได้ โจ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 เดดงเก มา ลุ้นกันปุ๊บนี่เข้ามาปุ๊บได้เลยห้องนี้ลูกห้องนี้ลูกอ้าวน้องอยู่ห้องไหนไม่รู้นะคะพี่ริต้ากะจะช่วยน้องเขาหน่อยเด้เด้ไปกันต่ออุ๊ยน้องโดน แปลว่าน้องหาห้องที่ใช่ไม่ได้แล้วไอ้ที่เดินนี่มันก็แคบแคบเดินแล้วก็ตกนะคะเดี๋ยวตรงนี้อ่ะ โอ้โห โอ้ยมาถูกมาถูก จืดชิบชีดานี่ค่อยๆนะคะใจเย็นๆนะคะ โอ้ยใจเย็นเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอกค่ะอีกแล้วตรงนี้อีกแล้วนะคะพี่ริต้าชอบโดนหลอกมาตามเลยตรงเนี้ย กาลิงกาลิงกาลิงไม่ใช้ shift lock เราไม่ถนัดเลยอะต้องใช้ shift lock ตลอดเวลา มันเป็นเหมือนแบบเสาหลักการควบคุม ไป ถ้าผ่านอันนี้ได้ก็สุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเราก็จะรอดแหละ ไปแล้วอันไหนเนี่ย เฮ้ยไปแล้วอันไหนเนี่ย เฮ้ยอันนี้ไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห คือคนเราอะทุกคน คือดวงเรามันจะไปไม่ได้อะทุกคนมันก็ไปไม่ได้จริงๆหมดคำสิวาวเลยอะคือหมดคำจะพูดเลยนะคะทุกคน คือดวงคนเรามันจะไม่ได้มันก็คือไม่ได้จริงเอ้ยแล้วพี่ริต้าต้องมาต่อสู้กับ FC อีกโอ้ ไม่อยากเจอน้องๆเลยอ่ะเดี๋ยวโดนอีก เกือบตุย ไป ด่วนๆแล้วเรามองไม่ค่อยเห็นด้วยนะห้องไหนห้องนี้หรอเอ้ยห้องนี้ได้นี่หว่าเกือบแล้วเกือบเข้าห้องนี้ไปแล้วอย่าพักนะโอเคไปกันต่อถ้าน้องเชื่อฟังนะคะเราก็จะไปด้วยกันได้เรามารอบที่4แล้วหรือเปล่าอ่ะ เอ้ยส่วนรอบที่2ที่พี่ริต้าจะไปได้ก็โดนผลักอีกเนี่ยชีวิตพี่ริต้านะคะ โอ้ยเวรกรรม โอ้ยกาลิงกาลิงกาลิงลิงกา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 ลิง โอ้โหเกือบด้วยความที่มันเร็วนะคะ ตกไม่ได้นะลูก ห้องไหนดีอุ้ยเข้าห้องนี้เราได้โชคดีมากนี่เราเล่นรอบ4แล้วนะคะเนี่ยอ้าวน้องกวางตุ้งไม่น่าเลยลูก ตอนแรกยังไปกับพี่ริต้าได้อยู่เลยลงมาตุยพร้อมพี่ริต้าหนูอยากไปพร้อมพี่ริต้าค่ะบิงเกบิงเกดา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 ชื่อดาชิบซีดาสเกเดจูดาซอ บูดบยอนลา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 ดูดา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 ชูดาลิงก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 าลิ ลิงกาลิงกาลิงเนี่ยจนตรงนี้เราพิวแล้วค่ะจากที่ยากๆตอนนี้กลายเป็นพิวแล้วอ่ะ มันคือจำการเดินอะไรอย่างเงี้ยได้หมดแล้วค่ะทุกคน เข้า ห้องนี้ไม่ได้ ห้องนี้ได้โอเคเราเอาชัวร์ๆก่อนละกัน ข้างบนคือแบบเขาถึงจนไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะข้างบนเขาถึงกันแบบนานมากแล้วนะคะจนไม่มีอะไรทำอ่ะ ด้วยดุงกูเก บิงเกบิงเกโรโอ้โหเลือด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 ประมาทตรงนี้ไม่ได้เลยนะ ประมาทมีตุยหุ้ยตรงนี้มัน โอ้ my god ไม่เป็นไรใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ โอ้ย มาตรงนี้ใหม่ก็ได้ค่ะ อีกแล้วเหรอตรงนี้ คือพี่ริต้าชอบโดนตรงนั้นหลอกอ่ะคือมันขึ้นไม่ได้นะคะนี่ห้องเดิมของเรา ห้องเดิมเหมือนเดิมพี่ริต้าเริ่มจำได้แล้วแต่เห็นน้องบอกว่ามันจะสุ่มห้องไปเรื่อยๆนะห้องที่มันปลดล็อกกับล็อกอ่ะมันจะสุ่มเรื่อยๆไกลด้วยอยู่ตรงนู้นเลย ไกลแบบครึ่งนึงอ่ะตุเกตุงกูเก ตุเกตุงกูเก บิงเกบิงเกดาดาดาชูดชิบชิรา โอ้โหเลือด เฮ้ยคือเลือดเราก็เหลือน้อยด้วยไง นั่นโดนอีกแล้วโดนหลอกอีกแล้วโดน ไม่ไม่ไม่ใช่ชิปล็อกแล้ว ชิปล็อกมากลับมา โอ้ยเดี๋ยวขึ้นไม่ทัน เนี่ยแล้วถ้าเกิดเราผ่านอันนี้ไปได้เราก็จะชนะแล้ว ผ่านให้ได้ก็พอนี่โอ้โห บ้ากระดวงอะตาเนี่ย วู้ฮู้ อย่างนี้ถ้าไม่มีเด็กนะพี่ริต้าไม่ตายแล้วแหละ นี่ถ้าไม่มีเด็กพี่ริต้าไม่ตายแล้วนี่ จึ๊บนี่ Final Stage ยืนตรงนี้เลย วู้ฮู้น้องรอพี่ริต้าอีกแค่แป๊บเดียวค่ะรอก่อนนะ โอ้ย ลุ้นกันให้คุกกี้ทำนายกัน จึบชื่อดาบิกาบิกาลิกาลิงกาลิงกาลิงลิงกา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 ลิงช่วยด้วยช่วยตัว เตรียมตัวเตรียมตัวพุ่ง ไปหาห้องที่ใช่ คือนรกที่ชอบเฮ้ยเราจะหาได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดท้ายโอ้โหเกือบไม่ทัน อ้าวน้องๆพี่ลิต้ามาแล้วโชกุนไม่ต้องเลย เอาเสื้อลิต้าคิทแคทออกเดี๋ยวนี้งอนในที่สุดพี่ลิต้าก็ถึงแล้วนะคะเราไม่พูดคุยกับโชกุนแล้วโชกุนไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้บ้านพี่ลิต้าและหนูอยากไปเล่นบาร์บี้บ้านพี่ลิต้าตอนไหนคะเรามาเต้นกันเต็งเบบมาเต้นกันโทมัสมาเต้นกันนี่เต้นรำกัน มาเร็วเต้นรำ ชีดา ไป ยังจะผลักอีกยังไม่หยุดยังจะผลักฮะโอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นObby Mingle เอ้ย Tower Mingle เอ้ย Mingle Tower หอคอย Mingle นั่นเองก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกี้เป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝาก IG และ TikTok rita_kitcat ด้วยนะ เพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปของพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ทั้ง11สีนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงทั้งขาวดำนะคะมีของแถมสุดน่ารักง่ายแล้วจะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยค่ะที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่แอดไลน์แอดริต้าคิทแคทช็อปจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะสุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักนะคะซิงเกิลแรกของพี่ริต้าฟังได้ที่หน้าช่องเลยโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย ไม่หัวร้อนไม่หัวร้อนวันนี้หัวยังเย็นอยู่